สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวอย่างน้ำพุร้อนเบตงนะครับ น้ำพุร้อนแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของ Amphoe Betong จังหวัดยะลาครับ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวชมด้านในเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นตั้งแต่ ทางเดินเข้าไปด้านในนะฮะ เดี๋ยวชมพื้นที่สองข้างทางภายในสถานที่แห่งนี้หน่อยนะฮะ จะเห็นเป็นศาลานะครับ ที่นั่งพักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ด้านในนี้ก็จะมีร้านอาหารนะฮะ จะมีร้านขายขนมเครื่องดื่มด้วย เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อยนะฮะ แล้วมา ดูรูปปั้นตุ๊กตานะฮะ ไข่ต้ม ตอนนี้เริ่มเห็น บ่อน้ำร้อนแล้วนะครับ อ่านข้อความตามป้ายด้านข้างด้วย มาชมทางด้านนี้นะฮะ จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพ ณ จุดนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะฮะ บ่อน้ำพุร้อนเบตงครับ มาชมทางโซนด้านนี้หน่อย จะเห็นมีเสากิโลเมตรนะครับ มาเลเซียกม.17 จุดนี้ก็เป็นรูปปั้นไข่ต้มบ่อน้ำร้อนเบตง ณ จุดนี้ก็จะเห็นมี โคมไฟ สวยงามนะฮะ ประดับ ตกแต่งณจุดนี้ ชมพื้นที่ทางฝั่งด้านนี้บ้าง จะเป็นอาคารสิ่งก่อสร้างนะครับ แล้วมีโต๊ะมานั่งด้วย พื้นที่ภายในนี้ก็เหมือนเป็นสวนหย่อมนะฮะ กลับมาชมตรงโซนโคมไฟที่แขวนอยู่ทางด้านนี้นะฮะ แล้วมองไปยังสระน้ำนะฮะ บ่อน้ำร้อน บ่อน้ำพุร้อนเบตง ณ จุดนี้ จากที่เห็นจะมีรูปปั้นพญานาคด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมนะฮะ ก็จะเป็นอาคารสิ่งก่อสร้าง ที่ฉากหลังเป็น ภูเขาต้นไม้สีเขียวนะฮะ บ่อต้มไข่นะครับ ชมณจุดนี้ ชมพื้นน้ำณจุดนี้หน่อยฮะ จะเห็นเหมือนเป็นตะไคร่สีเขียวนะฮะ ตรงด้านหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็น โขดหินนะฮะ ก้อนหินขนาดใหญ่ประมาณสัก 4-5 ก้อน ถ้าจะ ต้มไข่ก็ มาต้มณบ่อโซนด้านนี้นะฮะ จากที่เห็นด้วยตาก็จะมีบ่อต้มไข่ จำนวน3บ่อนะฮะ เดี๋ยวมาชมพื้นตรงนี้หน่อยฮะ พื้นน้ำด้านล่าง เมื่อซูมไปทางด้านนู้นนะครับ เหมือนเป็น สระว่ายน้ำนะฮะ อาจจะเป็นสระน้ำร้อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมพาเดินมา ทางด้านนี้นะครับ เดินผ่านข้ามกลางธรรมชาตินะฮะ ต้นไม้สองข้างทาง ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นร้านค้า ขายขนมเครื่องดื่ม ตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะฮะ ให้นั่งพักผ่อน อ่านป้ายณจุดนี้นะครับ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด ณจุดนี้ก็จะเป็นสถานที่อาบน้ำนะฮะ ซูมเข้าไปหน่อย สถานที่อาบน้ำ เดี๋ยวชม บ่อน้ำพุร้อนนะฮะ บ่อน้ำร้อนณจุดนี้ จากภาพลักษณ์ที่เห็นจะทำให้นึกถึงสระว่ายน้ำนะฮะ แต่สระน้ำร้อนตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหลี่ยมนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นกระเบื้องสี ฟ้าน้ำเงินนะฮะ แล้วมีป้ายบอกด้วยว่าห้ามกินบริเวณขอบบ่อนะฮะ ก็คือห้ามกินอาหารเครื่องดื่มนะฮะ ตรงบริเวณขอบบ่อ เดินมาทางด้านนี้หน่อยฮะ ชมธรรมชาตินะครับ อาคารสิ่งก่อสร้างที่มีฉากหลังเป็นภูเขาต้นไม้สีเขียว เดี๋ยวชมบ่อน้ำร้อนตรงโซนนี้ให้เห็นกันชัดๆนะฮะ ดูสวยงามดีครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอเตรียมตัวจบการแนะนำท่องเที่ยว บ่อน้ำพุร้อนเบตง ใน Amphoe Betong จังหวัดยะลาเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาท่องเที่ยวรีวิวอย่างบ่อน้ำพุร้อนเบตง ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของ Amphoe Betong จังหวัดยะลาเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไป รีวิวท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ